สวัสดีครับพี่น้อง เอฟ ซี ช่องวิถีชีวิตชนเผ่าไทข่าเนาะครับเนาะ มื้อนี้ผมก็ได้มาที่บ้านสกแมวนะครับมาเยี่ยมท่านสส เนาะครับก็มาแทบซุมือก็เว้าได้เนาะครับเนาะเป็นช่องอ้ายช่องน้องกันนะครับ ว่าง่ายๆก็คือท่านใดที่เฮ็ดช่อง YouTube เนาะครับเนาะ มีปัญหาขัดข้องอยากถามก็คอมเมนต์มาข้างล่างนะครับว่าตรงใดกดแนวใดอะไรแนวใดก็ยินดีให้คำปรึกษานะครับมื้อนี้ผมมาให้คำปรึกษาให้คำปรึกษากับช่องสสเจกนะครับ ก็บ่มีหยังตอบแทนเพิ่นว่าเพิ่นสิเอาหยังตอบแทนมื้อนี้ ก็ตามผมมาเลยครับ มาเลยครับสสเจกเนี่ยเพิ่นเป็นคนมือเย็นเนาะครับเนาะเพราะคนมือเย็นเพิ่นปลูกต้นไม้ส่วนมากมันเลยเกิดดีเนาะครับพอเกิดดีผมก็เลยอยากให้เพิ่นปลูกต้นไม้เป็นมะพร้าวปลูกอย่างนี้ผมพยายามที่ให้ท่านสสเจกเป็นผู้ปลูกนะครับมันจะสิได้กินแต่ว่ามื้อนี้บ่แม่นมากินยอดข้าวเลย มื้อนี้มากินพี่ ปั๊บ นะครับ อ้อยดำอ้อยโบราณนะครับ กินแล้วน้ำตาลไม่ขึ้นเบาหวานไม่ถามหานะครับเพิ่นก็เลยว่าเป็นยาดียาเย็นได้ บอกให้บ่าวใส่ข่าวว่าเลยมื้อนี้ก็เลยว่าสิอ่ะ
แต่แต่ระวังหน่อยเด้อครับ ผู้ใดอันฟันบ่ดีอย่าคบแห้งหลาย
พันวันดีคือท่านโอ้โหไปไว้แล้วนะครับ กินมันติดเหงือกกินเผือกติดฟันนะครับมื้อนี้มากินอ้อยกันสักก่อน นะครับ ส่วนนี้เขาก็สิเอาไปปลูกเนาะครับเนาะนี่ อ้อยดำอ้อยโบราณ นะครับเนาะ ส่วนนี้เขาก็กินได้ อันนี้เอาไปปลูกนะครับเนาะ อ่านะครับนี่ก็คือการปอกอ้อยหวาน ก็ มาเฮือนน้องนะครับเนาะมาเฮือนน้องโมเมนไปนะครับเนาะน้องชาย นะครับ น้องชายแท้ๆนี่นะครับ มาเพิ่นกับบ่มีหยังต้อนอ้ายนะครับเนาะอ้ายมาให้ความรู้นี่นะครับ โอ้ยหักซ้ำ นะครับธรรมดาต้องจับยาวๆเลยก็กิน นะครับเบิ่งสิกินให้เบิ่งนะครับเนาะ อืม หวาน อือหือ โบราณเขาก็เอานี่แหละครับสีเขียวครับนะ เพราะเขามีสีฟงสีฟัน นะครับเนาะ อือหือ เงินของค่ะ ในร้านถ้าไปชื่อเขาเศร้าบาทเฮ้ย อ้อยดำอ้อยโบราณ โบราณเขาปลูกครับ แต่เก่า เวลาเขากินนี่ มันแข็งนะครับทั้งกกนี่ ทั้งปลายมันกะซี อัน บ่แข็งปานใดเนาะครับแต่ว่าเมื่อเขาไปตัวเด็กน้อยเขาจะว่าสังซี่นะครับ เพราะว่า ไอ้อ้อยนี่มันถือกันกับขี้ควาย นะครับเนาะเขาต้องไปตัวเด็กน้อยว่า กกขี้ควาย ปลายน้ำอ้อยนะครับเพราะว่าเขาจะได้กินทั้งกกมันจังหวานเด็กน้อยแขวบ่แข็งก็กินทั้งปลายเด็กน้อยก็ดีใจแหละครับเพราะว่าไม่ได้กินน้ำอ้อยแต่ถ้าเขาได้กินขี้ควายเนาะครับเนาะกกขี้ควายปลายน้ำอ้อยเนาะครับเนาะ เป็นหยัง ผมอยากกินทอนกกครับ ทอนปลายมันนี่ เอาไว้ซอสกินนะครับ กกขี้ควายปลายน้ำอ้อย นะครับเนาะ สำหรับคลิปนี้กับบ่มีขายนะครับนี่บอแมนว่าสุดท้ายใครต้องการซื้อติดต่อบ่มีครับคลิปนี้มีน้ำมากินโจ้นะครับบ่มีมาติดต่อซื้อเบอร์ข้างล่างไม่มี นะครับเนาะว่านี่เฮาปลูกไว้กินนะครับเนาะสำหรับคลิปนี้ก็ อยู่ดีมีแห้งเนาะครับเนาะอยู่ดีกินแซ่บอยู่เจ็บกินนัวนะครับเนาะแซมไอาย